สวัสดีจ้า ไม่ได้เจอกันก็ประมาณสองอาทิตย์ได้เนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะพามาดูกล้วยไม้ตัวหนึ่งที่แบบว่า น่ารักน่ารัก ดอกทรงแบบว่า เป็นช่อแค่ๆแล้วก็เลี้ยงง่ายเป็นลูกผสมข้ามสกุลเนาะ นี่เดี๋ยวเรามาดู นิดนึง นี่เลยเห็นไหมเอ่ย นี่เดี๋ยวเรากลับกล้องหลังก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะ อ่ะเรามาดูช่วงล่างก่อน เขาก็จะเป็นกล้วยไม้ที่เจริญเติบโตทางยอดนะคะ ก็คือแทงยอดขึ้นไปเรื่อยๆแทงยอดขึ้นไปเรื่อยๆ อ่ะนี่ แดดไม่ค่อยมีก็เลยจะเห็นสีของเขาไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะ มันจะออกมันแบบว่าคึม คึมคึมนิดหนึ่ง อ่ะดูมุมกว้างมุมกว้างก่อน น้องจะเป็นกล้วยไม้ที่เจริญเติบโตทางยอดก็คือ โตขึ้นไปเรื่อยๆ ทางยอดนะจ๊ะ เป็น ลูกผสมระหว่าง เข็มแดงซึ่งเป็นกล้วยไม้ป่าเมืองไทยเข้ากับเรียแนนเทราโมนาชิก้าตัวนี้จะเป็น กล้วยไม้ จากฟิลิปปินส์ อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะคะว่า กล้วยไม้ตระกูลเข็มก็เลี้ยงง่าย กล้วยไม้ในที่อยู่ในตระกูลเรียแนนเทราก็เลี้ยงง่ายเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะเลี้ยงง่าย เหมือนพ่อกับแม่เขาเลย และดอกเขานี่แบบนี้ นะนะมันไม่โฟกัสนี่ ปกติเข็มแซเข็มเข็มแดงนั้นก็จะเป็นดอกสีแดงไม่มีลายแต่ว่า พอมันเป็นลูกผสมปุ๊บเขาก็จะมีลายเป็นปลื้นเป็นกระ นี่เห็นไหม ตัวลายลายปื้นกระกะเนี่ยนะมันจะได้ตัวไอ้ลีแนนเทล่าโมนาชิก้ามา แต่นั้นลมพัดลมโกรก นี่ เห็นไหม น้องจะน่ารักมากแล้ว น้องออกแล้วตั้งแต่ดอกเล็กตั้งแต่ต้นเล็กๆเนี่ยเนี่ยดูดิเห็นไหม ใบที่สามก็มีดอกแล้วนี่ที่ช่อเก่าอันนี้ใบที่สามก็มีช่อเก่าแล้ว นี่ อย่างที่เคยเห็นมา บางต้นเนี่ย ช่อก็คือแบบซ้ายขวาเลย คาดว่าน่าจะเป็นลูกผสมที่ให้ดอกง่าย นะจ๊ะ แล้วก็ดอกสีดีด้วย ตรงปากเขาก็จะเป็นเหลืองๆเนี่ยเป็นลิ้นเหลืองๆ กลีบก็จะเป็นกระ ได้โมนาชิก้ามานะจ๊ะ นี่ นี่ ราคาตัวน้องก็ไม่แพง พวกนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่ ถ้าใครชอบกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายเอ่อ พ่อก็เลี้ยงง่ายแม่ก็เลี้ยงง่ายลูกออกมาเลี้ยงง่ายแน่นอน confirm ตามจริงเนี่ยสีที่เห็นที่เห็นจากตาเนี่ยจะสีส้มมากกว่าในคลิปอีกนะจะบอก อย่างในคลิปเนี่ยพอแดดไม่มี สีก็เลยจะ drop ลงไปนิดนึง แต่ที่สีที่เห็นด้วยตาคือส้ม ส้มแดงและเป็นกระ กระบนกลีบแล้วก็ ปากเหลือง ตัวนี้ไม่แพงเหลืออยู่มาแค่ประมาณสามสี่ต้นนะจ๊ะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะก็ใครชอบลูกผสมแปลกๆข้ามสกุลก็ควรจัดเลยเนาะ ก็ยังไงเดี๋ยวจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้แล้วก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้จ้า บ๊ายบาย